พาดหัวข่าววันนี้ เงินกู้ ธกส.ช่วยเกษตรกรหลังโควิด -19 กู้ 50,000 ดอกเบี้ย 0% 3 เดือนแรก
ครับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ
ธกส.มีมติออก 3 โครงการสินเชื่อเพื่อฟื้นฟูเกษตรกรในการสร้างงานสร้างอาชีพวงเงิน 170,000 ล้านบาท ปล่อยกู้ 50,000 ดอกเบี้ย 0% 3 เดือนแรก พร้อมรายละเอียดเงินกู้ ธกส.อื่นๆ ดูเลยครับ วันที่ 9 มิถุนายน 2563 สถานีข่าวกระทรวงการคลังรายงานว่า ดร.อุตตม สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.เปิดเผยว่า คณะกรรมการ ธกส.มีมติเห็นชอบให้ ธกส.ดำเนินการมาตรการสินเชื่อผ่อนปรนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 วงเงินประมาณรวม 170,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือการฟื้นฟูเกษตรกร ลูกค้าภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดให้กลับมาพัฒนาอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและชุมชนมีรายได้ ควบคู่กับการร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนอย่างยั่งยืน โดยน้อมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต เงินกู้ ธกส.ช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกร ระยะเวลาดำเนินการโครงการตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 จำนวน 3 โครงการ 1. สินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพ Sufficient Loan วงเงินรวม 10,000 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนและทำการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรที่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม หรืออาชีพนอกภาคเกษตรที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ กู้ได้เท่าไร กู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท ดอกเบี้ยเป็นอย่างไร อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0 ต่อปี ในช่วง 3 เดือนแรก ตั้งแต่เดือนที่ 4 เป็นต้นไป คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 6.5 ต่อปี 2. สินเชื่อ New Gen Hug ฮักบ้านเกิด วงเงินรวม 60,000 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าลงทุน หรือค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในการทำการเกษตรหรือประกอบธุรกิจการเกษตรสมัยใหม่ที่อาศัยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม หรือในลักษณะ Smart Farmer คิดดอกเบี้ยอย่างไร อัตราดอกเบี้ยกรณีใช้จ่ายหมุนเวียนร้อยละ 0 ต่อปีในช่วง 3 เดือนแรก และตั้งแต่เดือนที่ 4 เป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 6.5 ต่อปี กรณีค่าลงทุนปีที่ 1 ถึง 3 ร้อยละ 4 ต่อปี ปีที่ 4 เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ย MRR 3. สินเชื่อระยะสั้นฤดูการผลิตใหม่ Jump Start Credit วงเงินรวม 100,000 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนเพื่อการผลิตในฤดูกาลปี 2563-2564 กู้ได้เท่าไหร่ วงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท ดอกเบี้ยอย่างไร อัตราดอกเบี้ยปีแรกร้อยละ 4 ต่อปี ปีที่ 2 เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ยตามชั้นลูกหนี้ ติดต่อได้ที่ไหน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ธ.ก.ส.ทุกสาขา หรือโทร 025550555 ขอขอบคุณสำนักข่าวกระปุก .com